สวัสดีนะคะทุกๆคนมากันอีกแล้วนะคะกับดาวโจนส์วันนี้นะคะ ดาวโจนส์วันนี้ให้ไว้วันที่สี่นะคะจะเป็นพรุ่งนี้เช้า วันที่ห้านะคะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้นเดือนมกราคมนะคะ ปีใหม่เพิ่งผ่านไปหยกๆนะคะตัวนี้ สิบบนเหมือนเดิมนะคะตัวนี้สิบบนนะคะแนวทาง สิบบนอยู่ที่เก้าสามแปด เจ็ดศูนย์ตัวนี้ทั้งธรรมดาแล้วก็ vip นะคะตัวนี้ นี้ก็เจาะให้อีกแปดชุดเจาะน่าจะมานะคะ สิบบนเจาะแล้วก็สายรูดนะคะ นะ เจ็ดหกสามศูนย์ เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดศูนย์อันนี้เด่นๆนะคะ เด่นๆแล้วก็แปดสาม แปดศูนย์ แปดสามแปดศูนย์เก้าศูนย์ แปดเก้านะคะ ตัวนี้เด่นๆของเขานะคะตัวนี้ นะตามนี้เลยเลขที่น่าจะมา นี่เลขวิเคราะห์นะคะเด่นๆวันนี้ก็จัดไปที่ เจ็ด กับหกนะคะเลขเด่นนะคะเขาฟันที่เจ็ดรองหกนะคะ นะ เจ็ดหกนะคะ เก้าเป็นหกหกเป็นเก้านะคะสิบบนก็น่าจะเป็น เก้านะคะ นะ ถ้ามาเจาะก็อยู่ที่เจ็ดหกนะคะเลขที่น่าจะมาสามตัว ก็อยู่ที่เจ็ดหกสามประมาณนี้ เจ็ดเก้าสามกับหัวนี้นะคะแล้วก็เจ็ดเก้าศูนย์ จับให้เฉพาะเราคิดว่าน่าจะมานะคะ ใครได้ตัวไหนก็ตามสบายนะคะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลข สิบบนแม่นๆของเรานะคะทั้งธรรมดาแล้วก็ vip นะคะตัวนี้ นะดาวโจนส์ นะ ก็ จะให้ไว้ตามนี้เลยนะคะ เราจะเขียนวันที่ เขียนไว้วันที่สี่นะ อย่าสับสน เวลาเหมือนเรานะคะ เราเขียนวันที่สี่ สี่ทับหนึ่งหกเจ็ด นะแต่ว่าหวยมันจะออกเลขมันจะออกพรุ่งนี้เช้า ก็คือพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นคืนนี้คืนนี้ก็จะเป็นพรุ่งนี้แล้วนะคะ เป็นศูนย์ห้านะ ตัวนี้ก็ย้ำกันนะคะเพราะเห็นบางคนก็ บ่อยอยู่นะคะแต่ว่าก็ดวงดีนะคะ บางคนก็ดวงดีนะคะก็ย้อน ไปจับวันที่ผิดแต่ก็ดันถูกอะไรประมาณนี้ได้นะ เยอะนะคะขอให้เฮงปังๆค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย